มันก็จะมีคู่แข่งขันของเราเนี่ย ถ้าเราจะลงเรานั่งให้เราเล่น เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยพันกว่า
อืมเป็นผู้ค้ารายย่อยครับ
ก็ยังไม่ถึงระดับ
ไอ้ที่แม่ริมนะ
ล้านแต้มกับยากี่เม็ด
3ครับ
3 เม็ด
ครับ
แล้วถ้าเกิดขายเป็นเงินนี่มัน
ในทุนเนี่ย
600
600ตรงตัวเลยเนาะ
ในกลุ่ม
ประมาณนี้ครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ไอ้พวกนี้มันจะรายย่อยนะ
แล้วคนอื่นที่มีแลกอย่างเองมีไหม
ไม่มีครับ
เองทำคนเดียวเหรอ
มาขอครับเขาบอกว่า เขาอยากสูบยาครับ
เหรอ
แล้วทำไง
ชื่ออะไรนะ ในไพ่เท็กซัส
ไอ้ของกลางยาบ้า
อ๋อ
เงินในไพ่มาครับ
ที่ติดต่อกับบวยนี่ก็คือเป็นเงินที่เป็นค่ายาไอ้ค่าแลกซื้อแต้ม
ครับ 3 จานเลย เอา สตางค์ที่สั้นมา2M ครับแล้วก็ เอายาแลก3 เม็ดมานะครับ
2M นี่คือ
ค่ารายย่อย
2 ล้านครับ
ค้าคนกลาง
2 ล้านแต้ม
พี่บุญไอ้คนนี้ก็เป็นค้าเลยเนี่ยไอ้
แลกได้กี่เม็ด
3 ครับ
ที่ส่งแม่ริม
ข้างบนของผู้
เนี่ย
ยาบ้ากี่เม็ดใส่
เราจะคุย
2M นี่คือ2ล้านแต้ม
2 ล้านแต้ม
อันนี้จะเป็น อำเภอครับ
ลองเลื่อนเลย
เราจะให้ทีนี้เขาจะปิ้น
ครัวได้เท่าไหร่ได้ 5
ไม่ใช่บอก ซื้อ
ครับเดี๋ยวซื้อไปซื้อ
ใจเสร็จแล้วก็ เอาเก็บไว้
ครับมันถึงได้ใช้หลายรอบ
พรุ่งนี้
เดี๋ยว
เพราะไม่งั้นมัน
ในเมื่อมันมีตัง
ต้องรายงานผู้บังคับบัญชานะ
โอนมาครับ